สวัสดีเพื่อนด้วยนะครับ วันนี้ก็ตอนนี้อยู่ที่ พันทิพย์พลาซ่านะ เมื่อเช้านี้ไป เอซี่มาไม่ได้เลยนะครับ วันนี้มาพันทิพย์ก็นี่ เช้านี่ ส่องดวงดีนะครับ กับปก เพตาแต่ว่าปกเพตาเจ้าของเอาไปใส่ซองเจ้าของมาดูหน่อยดิเจ้าของถือกล้องถ่ายอยู่ เจ้าของถือกล้องอยู่ครับดูหน่อยดินี่
พร้อมกล่อง
ปกเพตาพร้อมกล่องดูดิ สวยๆ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดนี่ชุดนี้ เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์สดแต่จะบอกว่ายังไม่จบแค่นี้ เดี๋ยวอีกแป๊บนึงเดี๋ยวไปเดินต่อที่พันทิพย์แล้วเดี๋ยวดูว่าได้อะไรบ้างแล้วเดี๋ยว สรุปคลิปท้ายคลิปให้ว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างแล้วเดี๋ยวไปเจอกันทุกคนไปลุยกันต่อ
มาเก็บบรรยากาศภาพพันทิปเขาก็ให้ดูไวๆหน่อยไป ดูกันต่อนะครับโอ้โห คึกคักครับวันศุกร์คึกคักคึกคักมันมากชั้นสองก็ มีนัดอาจารย์ลักษณ์อยู่กันครบนะครับผม โอ้โห
นี้ก็
ไป
สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนตอนนี้ก็กลับแล้วนะ กลับแล้วนะครับได้ครบนะวันนี้เดี๋ยวได้อะไรมั่ง ไปชมกัน นี่ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนไว้ ดูไปก่อนเลย
หลวงพ่ออะไรนะพี่ไม้เนี่ย ตะกรุดไม้ไผ่ลวก
ตะกรุดไม้คู่
ตะกรุดไม้ไผ่คู่
ไม้คู่ สารพัดดี
สารพัดดี
คุณแม่
คุณแม่ห่ออยู่เนี่ย
ห่อมาเลยเหรอ
แบบนะพี่
และเล็กด้วยไม่ใช่อะไร
ต้องเรียกคุณย่าแล้วผมชอบเรียกคุณย่า
นี่ครับ
1 ใน 10อ่ะ
นี่ครับ
1 ต่อ
หนึ่งในประมาณสัก
5 องค์
คือว่า1 ใน 5 องค์เพราะว่า เนี่ยองค์เนี้ยผ่านมือน้อยมาก ผ่านมือน้อยมากๆนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ
พุทโธน้อยหน้าตุ๊กตาพิมพ์เล็กข้างแตก เนื้อดิน